สวัสดีครับ FC ช่อง ศักรินทร์นะครับ <coughs> สวัสดีเช้าวัน เสาร์ที่ 2 มีนาคมนะครับ 2567 วันนี้เป็นวันที่ 2 ของเดือนมีนาแล้วนะครับ FC เดือนหน้าก็จะเป็นสงกรานต์แล้วนะครับ เมื่อวานก็ เป็นวันแห่งความหวังนะเมื่อวานบางท่านก็โชคดีนะบางท่านก็ อาจจะผิดหวังนะครับก็ไม่เป็นไรรออีก15 วันนะครับ ค่อย ลุ้นกันใหม่นะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดที่วันที่ 1ที่สัญจรไปออกที่จังหวัดสงขลานะครับ2ตัวล่างออก79 FC ออกบ่อยมากนะครับ7997 3ครั้งแล้วนะครับใน รอบ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ออกบ่อยนะครับ ก็ไม่คาดว่าจะออก79เหมือนเดิมนะครับ แอดซื้อ71กับ77นะครับเสียดายนะครับ วันนี้ อยู่ที่นวมินทร์นะครับมาทำธุระนะครับ เป็นคลิปถ่ายสั้นๆนะครับ ช่วงรถติดนะ FC นะครับมุ่งหน้าไปบางกะปิฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวาก็ เป็นรถที่มุ่งหน้าไปรามอินทราไปกม.8นะครับ สักครู่เห็นรถฝั่งขวาวิ่งใช่ไหมวิ่ง นี่ฝั่งนี้นะครับ <coughs> ก็จะมีทั้งรถเมล์รถรับจ้างรถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุก นะครับวิ่ง ไปนวมินทร์ <coughs> รามอินทรากม.8สวนสยามฝั่งนู้นเลยนะครับ แดดกำลังออกแดดอ่อนๆนะครับ FC แอดกำลังจะเลี้ยวเข้าโยธินซอยลาดพร้าว101หรือซอยโพแก้วนะครับรถติดตรงนี้จะติดนานนะไฟแดงเลี้ยวขวา นะครับก็ถ่ายคลิปสั้นๆบันทึก memory นะครับหลังจากช่องเดิมที่โดน แฮ็กหรือเรียกว่าอะไรนะปลิวไปนะครับเพราะไปละเมิดลิขสิทธิ์ไม่สามารถกู้คืนได้นะครับก็เลย ใช้ช่องนี้แทนนะครับ FC อาจจะไม่ถึงขั้นเปิดสร้างรายได้นะครับแต่ก็ทำบันทึกไว้นะครับ ถ้าหาก FC มีโอกาสแวะเข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะมากดให้กำลังใจด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีผู้ติดตามนะครับ ยัง0ท่านอยู่เลยครับ จบคลิปสั้นๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ